วันนี้อยู่ทงครับผม อยู่ทงอยู่ทง มาเกี่ยวเขาซอย เพิ่นครับผมนำ รถ นี่ อยู่ทุ่งอยู่ทุ่งอุ้ยแปลนหมดเลยพี่น้อง แปลนหมดแล้วแปลนหมดแล้ว นี่ครับผมมาแต่เช้าเลย มาหมอบเขา เกี่ยวเขานำรถเกี่ยวเพิ่น แค่ว่าอยู่บ้านกับลูก แต่หน่อยมันทำรถเกี่ยวเพิ่น อ่า เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวรถเกี่ยว รถเกี่ยวน้อยครับรถเกี่ยวคูโบต้า แป๊บเดียวแล้วครับ หน้าเพิ่นลงไปพูน หน้าเพิ่นหลายครับผม อันนี้มาเกี่ยวข้าวครับ มาเกี่ยวเขา ขาดักหนูเนี่ยพี่น้อง หนูสิแล่นออก หนูแล่นออกน้ำปลาเขา แต่ว่าอันนี้มันบ่ทันเห็นอยู่ โซเฟอร์โซเฟอร์ ถ้าหนูแล่นออกนี่มีแต่ตัวยังไงครับผม อุ้ยนกอีเซล นกอีเซลหากินตั๊กแตนหากินแมงมันครับ วิถีชาวนาเก็บเกี่ยวแต่ว่าปีนี้หญ้ามันหลายพี่น้องฝนทิ้งช่วงเขาก็เลยบ่ค่อยงาม เขาบ่ค่อยงามครับผมฝนทิ้งฝนมันทิ้งช่วงหลายไหม ฮะ ตะหน่อยไปก่อนครับผมซอยเพิ่น เฮ็ด มอบเขามอบหยังก่อนเนาะ โอเคครับไปก่อนสวัสดีครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปเกี่ยวอีกหน้าหนึ่งครับ อ้าว
มันจะถุงไหนอ่ะ
อุ้มหนึ่งกับตันกลัวพูดแล้วเจ้า
ตันนี้บอก
ตันกลัวพูดแล้ว อืม ได้วะ ฮะ เนี่ยเนี่ยเล่าตัว เดี๋ยวเรารถไปเก็บก่อน เดี๋ยวเรากลับมา
สามตันเลย